สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่หนูครับ ไล่หนูยังไงให้หมดไปจากครัวเรือนของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ นี่แหละครับ น้ำยาบ้วนปากครับผม น้ำยาบ้วนปาก ลิสเตอรีนคูลมิ้นท์นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่แหละครับ ในการไล่หนูครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่หนู ด้วยกันเลยนะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่หนูวันนี้ครับ ยาพาราเซตามอลนะครับ แล้วก็นี่ครับ น้ำยาบ้วนปากครับ น้ำยาบ้วนปาก ลิสเตอรีนคูลมิ้นท์นะครับ เวลาหนูรับประทานหรือว่า กลืนเข้าไปนะครับ จะทำให้ลำไส้อักเสบหรือว่า ลำไส้พุพองได้นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สองอย่างนี้ครับ ในการไล่หนูในวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่หนู กันเลยนะครับ อุปกรณ์นี้ครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ไล่หนูครับ ขนมปังโฮมมี่ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ยาพาราเซตามอลครับ แล้วก็น้ำยาบ้วนปากครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะใช้นี่นะครับ ขนมปังโฮมมี่ครับ สามแผ่นด้วยกันนะครับ โขลกเลยครับ เราโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อละเอียดแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาโขลกยาพาราครับ สามเม็ดครับ ให้ละเอียดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาหนูกินหรือว่ารับประทานไปนะครับ จะทำให้ลำไส้อักเสบ หรือว่าไปกัดกระเพาะได้นะครับยาพาราครับ ถ้ามันรับประทานได้เยอะหรือว่ากินเยอะๆเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตักส่วนผสมเข้าไปเลยนะครับ ผสมกับขนมเนี่ยนะครับ ขนมปังที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับ คนเลยครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็คนครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่นี่แหละครับ น้ำยาบ้วนปากนี่แหละครับ เราใส่ประมาณฝานึงครับ เดี๋ยวคนก่อนครับ คนดูก่อนนะครับ แล้วมันเหนียวไหมครับ เมื่อมันยังไม่ได้เราก็ใส่ไปอีกฝาหนึ่งครับผม ถ้าเราใส่เยอะมันก็ไปกิน หนูก็ไปกินหรือว่า รับประทานนะครับ จะทำให้กระเพาะหรือว่าลำไส้อักเสบได้นะครับ แล้วมันก็กลับไปตายที่ในรังของมันนะครับ เราคนเลยครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ อันนี้จะเริ่มเหนียวแล้วนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มเหนียวแล้วครับ เราก็มาปั้นเลยครับ แล้วก็มาปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปในจานเลยนะครับ เหนียวจริงครับ ขนาดมือยังติดเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ ในการไล่หนูวันนี้ครับ นี่ครับ เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่วาง ตรงที่หนูชอบออกมาหากิน ตามในบ้านหรือว่านอกบ้าน กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็นำมาวางตรงนี้นะครับ ตรงทางเดินหนูครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับทางเดินหนู เวลาหนู เห็นหรือว่าหนู เดินผ่านมานะครับ มันก็จะเข้ามารับประทาน ที่เราวางไว้เลยนะครับนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชม มากเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับเคล็ดลับดีๆในการไล่หนูในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ